3 แอปพลิเคชันที่จะช่วยจัดการเรื่องของเวลาควรมีติดไว้ในโทรศัพท์ แอปพลิเคชันแรกนะคะก็คือ Google Sheets เราจะใช้ Google Sheets นะคะในการ plan content plan สิ่งที่จะทำเป็นรายเดือนแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะย่อยออกมาเป็นรายวันแล้วก็รายชั่วโมงเลยนะคะ ว่าแต่ละวันเนี่ยต้องทำอะไรบ้างเวลาไหนบ้าง แอปพลิเคชันที่ 2 นะคะก็คือ Google Calendar ค่ะ หลังจากที่เราโพสต์คอนเทนต์ทุกอย่างใน Google Sheets นะคะ เราก็จะเอาสิ่งที่ต้องประชุมหรือว่าสิ่งที่ต้องส่งอะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องเป็น timeline หรือ deadline เนี่ย เราก็จะเอามาใส่ใน Google Calendar นั่นเองค่ะ และแอปพลิเคชัน Notion ค่ะ ซึ่ง Notion ตัวเราเองเนี่ยก็จะใช้คล้ายๆกับ Google Sheet เลยนะคะ ก็คือจะใช้ plan จะใช้ track นะคะ ก็จะมี template มาให้แบบนี้เลย เราสามารถใช้ template เขาเนี่ยสามารถทำ Company Goal แบบนี้ได้เลยนะคะ ทั้ง 3 แอปพลิเคชันนี้ก็คือใช้ฟรีนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากใช้ฟีเจอร์อะไรที่มัน advance กว่านี้เราก็สามารถซื้อเพิ่มเติมได้ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ bye.